อ่ะ ว่าไงอะลูก ไฝว่าไงอะไฝ อืมอืมพุงพลุยว่าไงพุงพลุยลูกสาวพุงพลุยว่าไงคะ คนสวย นะคนสวยใช่ปะ คนสวยขอกอดหน่อยจี ขอกอดหน่อยจี